สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับรายการคีตสตรีอีกครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่สี่ของรายการของเราแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงปลายยุคบาโรกในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนักแต่งเพลงผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะ ชื่อว่าเจ้าหญิงแอนนาอามาเลียแห่งปรัสเซีย แหมซึ่งชื่อแอนนาอามาเลียเนี่ยก็เป็นชื่อมีเยอะเนาะอืม
มีเยอะเนาะ จริงๆก็มีเจ้าหญิงแอนนาอามาเลียอีกคน ชื่อนี้เลยเป็นเจ้าหญิงด้วย แล้วก็เป็น composer ด้วยเหมือนกันแต่งเพลงด้วย แต่ก็ก็จริงๆก็เป็นญาติของแอนนาอามาเลียนะแต่ว่าแอนนาอามาเลียที่เราจะมานำเสนอใน
อืม
episode นี้ก็คือเจ้าหญิงแห่งปรัสเซีย
อืมซึ่งเจ้าหญิงแอนนาอามาเลียแห่งปรัสเซียเนี่ยนะคะเป็นลูกของพระเจ้าเฟเดริกวิลเลียมที่หนึ่งซึ่งด้วยความที่พระองค์ทรงไม่โปรดดนตรีเลยเนี่ยทำให้ราชสำนักของพระองค์เนี่ยเป็นราชสำนักที่อาจจะไม่เหมือนที่เรานึกภาพกันไว้ว่าปกติราชสำนักเนี่ยเหมือนที่เราพูดกันไปตอนที่แล้วว่าจะต้องสนับสนุนดนตรีและศิลปะเนาะแต่ราชสำนักที่นี่เนี่ยไม่ไม่ใช่
ในช่วงยุคของ king คนนี้นะคะ เพราะว่า king คนนี้เขามองว่าดนตรีและศิลปะและอะไรพวกที่เป็นแบบ intellectual เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยไม่จำเป็น ซึ่งพอหมดยุคสมัยของ
อืม
king คนนี้ไปอ่ะ ดนตรีก็ได้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง เจ้าหญิงแอนนามาเรียก็ได้กลับมาแต่งเพลง เพราะว่ากว่านางจะได้มาแต่งเพลงอ่ะก็ปาเข้าไปอายุสี่สิบกว่าแล้ว
อืม ใช่เพราะว่ากว่ากว่าที่กว่าที่นางจะสามารถเล่นดนตรีแล้วก็เขียนเพลงได้อย่างเปิดเผยก็คือต้องรอให้เอ่อต้องรอให้พ่อเนี่ยเสียชีวิตไปก่อน
แล้วพี่ชายของนางซึ่งเป็น
อืม
king องค์ต่อมาก็คือ King เฟเดริกมหาราชที่สองอ่ะก็เป็นนักฟลูตที่ประสบความสำเร็จที่ที่เก่งอ่ะนางก็เลยผลงานหนึ่งอ่ะที่โด่งดังจนถึงปัจจุบัน
อืม
ซึ่งผลงานชิ้นนี้ที่นางแต่งให้พี่ชายเป็นเพลงฟลูตเนี่ยค่ะ เราจะมานำเสนอใน episode นี้ค่ะ
อืมซึ่งด้วยความที่มันเป็นเพลงฟลุตโซนาต้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะที่คนแต่งเป็นผู้หญิงเพราะว่าเครื่องเครื่องเป่าเครื่องฟลุตเนี่ยในสมัยนั้นอาจจะเป็นเครื่องที่ถูกมองว่าไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับผู้หญิง
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเนาะ เพราะว่าในปัจจุบันอะเราอาจจะมองว่าฟลูตเป็นเครื่องที่แบบผู้หญิงเล่นเยอะหรือเปล่า แต่ว่ามันไอเดียเนี้ยมันกลับกันในยุคบาโรกนะคะ เช่นเดียวกับกีตาร์ เมื่อก่อนอะกีตาร์เป็นเครื่องที่ผู้หญิงนิยมเล่นและผู้ชายไม่เล่นเลย กลับกัน
อืม
ยุคสมัยเนี้ยผู้ชายเล่นกีตาร์เป็นส่วนใหญ่เนาะ
อืม
ซึ่งนางอะได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงคนแรกๆในประวัติศาสตร์เลยที่แต่งเพลงสำหรับเครื่องฟลูตและเครื่องสำหรับวิน หรือเครื่องสำหรับเอ่อเครื่องดนตรีเครื่องลมนะคะ
อืมซึ่งก็คงจะแต่งให้พี่ชายเนาะ
ใช่
แต่ว่าผลงานของเจ้าหญิงแอนนาอามาเลียเนี่ยก็เหลือมาถึงปัจจุบันไม่เยอะเนาะ
เหตุผลหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์คิดว่าที่เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าคิดว่าเธอเป็น perfectionism ก็คือแบบว่า งานไหนที่เห็นว่าไม่ perfect อะนางก็จะเผาทิ้งเลยซึ่งมันจะทำให้มันเหลือถึงเราน้อยมาก
อืมแต่ว่ายังยังไงก็ตามนะคะสิ่งที่เหลือมาถึงพวกเราก็คือห้องสมุดดนตรีของนางซึ่งเก็บรวบรวมโน้ตเพลงไว้เห็นว่าหกร้อยกว่าชิ้นเลยใช่ไหมคะ
มากกว่าหกร้อยชิ้นเลยทีเดียวซึ่ง นอกจากที่นางจะได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงคนแรกๆที่แต่ง เพลงสำหรับเครื่องฟลูตอะ นางก็มีชื่อเสียงในด้านการเป็น music collector หรือว่าเป็นคนทำ library ใช่
อืม
ในในห้องสมุดนั้นนะมี manuscript ของบาร์กด้วย ซึ่งเราจะพอรู้กันว่าในสมัยนั้นนะบาร์กไม่ได้โด่งดังในฐานะ
อืม
composer เนาะแล้วค่อยมาดังอีกครั้งในยุคโรแมนติกซึ่ง
อืม
ส่วนหนึ่งอะฐานข้อมูลเพลงของบาร์กอะก็คือมาเจอในห้องสมุดนี้ของนางด้วยที่เก็บไว้
อืม ซึ่งก็อาจจะบอกได้ว่าถ้าไม่มีนางเนี่ยบาร์ก็ไม่ดังหรอกวันทุกวันนี้
ก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ใช่ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับบทเพลงนี้นะคะก็คือนางแต่งเพลงนี้ในคีย์ F major คือเราไปถามนักฟลูตโบราณมาแล้วว่ามันเป็นคีย์ที่เล่นยากมากสำหรับฟลูตโบราณในสมัยนั้นเนาะเพราะว่ามันยังเป็นเครื่องไม้แล้วเหมือนกับกลไกอะไรด้วยเทคนิคในสมัยนั้นอะมันทำให้เล่นยากมันเป็นคีย์ที่เล่นยากมากแต่ก็คงแบบว่าแต่งให้พี่ชายที่เป็นนักฟลูตที่เก่งเนาะก็คือคงแต่งคีย์ยากๆให้เป็นเพลงนี้เป็นฟลูตโซนาต้า
อืม อืมซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนำเพลงนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ
จะมานำเสนอในเครื่อง Modern Instrument ไม่ได้ใช้ Period Instrument ก็คือใช้เครื่องสมัยปัจจุบันนั่นเองนะคะ
ค่ะยังไงสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ